ได้พระมเหศวรมาองค์หนึ่งครับ เป็นพิมพ์แขนม้วนเนาะ ไขแบบหนาๆจัดๆเลยอะไขหนาๆจัดๆแต่ก็ยังพอมีเขาเรียกว่าอะไรนะปานดำขึ้นมาให้พอเห็นนะ ไขเขาหนามากถ้าถ้าถ้าองค์แบบไขบางๆมาพิมพ์เขาจะเด้งๆ แต่นี้ไขหนาพิมพ์เลยดูดูตื้นๆน่าจะเป็นก้นกุครับน่าจะเป็นก้นกุก็คืออยู่ต่ำอยู่ต่ำกว่ากว่าองค์อื่นนะ ต่ำกว่าองค์อื่นมาเราส่องดูเนื้อหาความสวยงามมันๆกันนะครับ พระมเหศวรชินเขียว นี่ ไข่นี่หนาตึบเลย ไข่นี่หนาตึบเลยต้องเอ่อทำการแบบว่า เอ่อจัดการไขให้บางลงกว่านี้สักนิดนึงนะลองดูดิสักนิดนึง เพราะไข่นี่เขาขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะแต่ถ้าขึ้นมาเยอะๆเยอะๆมันก็ทับถมกันมันก็ดูเป็นปื้นเออแต่เราก็ยังพอ พอดูออกอยู่ว่าขึ้นมาเป็นเม็ดมันเป็นจะเป็นก้อนก้อนก้อนแบบเหมือนแบบตุ๊บตับตุ๊บตับอะ แบบตุ๊บตับตุ๊บตับ มันขึ้นมาเป็นเม็ดแต่มันขึ้นขึ้นซ้อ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 นกันจนเป็น เป็นปื้นเลยมันก็ ดูง่ายดีน่ารักดีมีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะเห็นไหม เขาบอกว่ามเหศวรนี้เขาจะใช้สองฝั่งประกบกันยังไงเนี่ยหรือยังไงมันมันมีมีเหมือนเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยพิมพ์ก็สุดอยู่แค่นี้นี่ นี่ อันนี้ดูง่ายดูง่ายดีครับ พระบางองค์ก็เป็นพระแท้ที่ดูยากนะบางคนก็พอเห็นว่าดูยากก็ไม่เล่นพอไม่เล่นก็ตีเป็นพระเก๋กันไปเลยแต่อย่างนี้ดูง่าย อย่างพวกเนื้อเนื้อมเหศวรชิน ชินตะกั่วเงี้ยบางคนดูไม่เป็นจะดูเป็นเฉพาะชินดีบุกอะดูเป็นเฉพาะชินดีบุกก็ก็ไม่อยากเล่นพอไม่อยากเล่นก็เผลอๆดูดูไปดูมา คิดว่าเป็นพระก้ำกึ่งเล่นเก๊กันไปเลย <laughs> ถ้าถ้าถ้ามันเป็นชินดีบุกเงี้ยมันก็จะดูง่ายดูแล้วจบเนี่ย ชินดีบุกเนี่ยถ้าเป็นชินตะกั่วตามตำรามีครับตามตำรามี ก็คือเนื้อเนื้อเนื้อตะกั่วอ่อนตะกั่วอ่อนหรือตะกั่วน้ำนมอะไรทำนองมันจะไม่ขึ้นไขก็ไม่ค่อยขึ้นคือเป็นตะกั่วเฉยๆนิ่มๆบางคนนี่ยัดเข้าไปเป็น ไม่ส่วนหลวงพ่อเนียมวัดน้อยไปเลย เออเล่นเล่นเป็นอย่างนั้นไปเลยดูง่ายมากครับ น่ารักมากๆครับมเหศวร พิมพ์ แขนม้วนพิมพ์แขนม้วนน่ารักดีแล้วก็มาดูใน ในภาพ search ดู search ดู search ดูที่ ปึ๊บ ปึ๊บขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วดับไฟก่อน ดับไฟก่อนดับไฟก่อนก็พิมพ์แขนม้วนก็จะมีให้เราเห็นดูซิมีไหม มีไหมอ่าอย่างนี้อย่างนี้ก็แขนม้วน นี่ก็แขนม้วนนี่ คือมันมีหลายพิมพ์อะมเหศวรเขามีหลายพิมพ์ นี่อันบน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  อันบนอันบนอันบนนี่นี่เห็นไหมไขอันนี้ไขก็หนาตึ๊บเหมือนกันเลย ไข่นี่หนาตึ๊บเหมือนกันเลยไข่ไข่ปึกปึกเลย แต่ก็พอมองเห็นปานดำขึ้นเห็นไหมจุดจุดอย่างเงี้ยมันก็พอมองเห็นปานดำขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเหมือนกัน ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะลักษณะเดียวกัน มาชมองค์อื่นนะชมองค์อื่น มันก็มีหลายกุนะครับ อันนี้เป็นกุวังบัวอย่างเงี้ยเป็นพิมพ์สมาธิ กุวังบัว แต่วันนี้เรามาดูเป็นชินเขียวกันเนาะชินเขียวแขนม้วน ชินเขียวแขนม้วน ชินเขียวแขนม้วน อันนี้ใช่ปะดูนี่ดิ ชินเขียวนี่ แขนเขาจะโค้งแล้วก็เป็นตรงกับหัวกับหัว อย่างนี้ เออ แม่อย่างเงี้ยเออเป็นมือเป็นตุ่ม มือเป็นตุ่มปุ๊บแล้วก็โค้งเฮ้ยพิมพ์เดียวกันเลยเปล่าเนี่ย พิมพ์เดียวกันเลยหรือเปล่า ขึ้นมาไหมโอ้โห เอาข้างหน้าแล้วหันมาข้างหน้าแล้ว แขนทิ้งตรงลงมา แขนทิ้งตรงลงมา แขนฝั่งนี้โค้ง โค้งมาอยู่ตรงที่ช่วงหน้าท้อง โอเค พิมพ์ตรง พิมพ์ตรง มันตื้นนะเนาะ มันตื้น พิมพ์มันตื้นตื้นนะเออ นี่มั่ง ดูง่ายครับ ดูง่ายมา ไปดูอันอื่นกันดีกว่า อันอื่นกันศึกษากันเยอะๆ ศึกษากันหลายๆที่ นี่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 ก็ตื้นเห็นไหม อันนี้ก็ตื้นปุ๊บ นี่ ตื้นๆ ไขก็ไม่หนา ถ้าอย่างนี้ถือว่าไขไม่หนาเท่าไหร่นะ อย่างนี้ถือว่าหนา แต่อย่างผมนี่ถือว่าหนา อย่างนี้พอเห็นเป็นเม็ดไข่เม็ดมันอย่างเงี้ยถือว่าไม่หนา มีหนาอยู่ช่วงนี้ มีหนาอยู่ช่วงนี้ ไปเอาชมกันแค่นี้แล้วนะ มาส่องอีกสักรอบนะครับ มาส่องอีกสักรอบ พระมเหศวร พิมพ์แขนม้วน พิมพ์แขนม้วน นี่ ไม่ต้องลงกล้องเลย เส้นมาครับพิมพ์ ราคาเขาเล่นหากันก็อยู่ประมาณ เอ่อ เหยียบหมื่นนะครับ ถ้าสวยๆเด้งๆนะ ถ้าไม่สวยก็ ห้าพัน หกพัน สี่พัน สามพัน แล้วแต่ แล้วแต่ความสวยดีกว่า แล้วแต่ความสวย ถ้าพิมพ์ตรงกับเนื้อชินเงิน แล้วก็พิมพ์เด้งๆหน่อยก็เล่นกันหลักหมื่นหมื่นกว่าครับ พระมเหศวรอย่างนี้ไม่ต้องไป ไอ้นั่นเลย <laughs> ไม่ต้องไปไอ้ไอ้ไอ้นั่นเลยว่าพระจะโดนพระเก๋อย่างเงี้ย โอ้โห ไขแน่นๆอย่างงี้เนาะ ปานดำขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โห ไขมันแน่นจริงนะ สบายใจหายห่วงได้เลยครับ องค์นี้ พระมเหศวรพิมพ์แขนม้วน ฝั่งทางนี้สวยโก้ โก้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  อย่างขายเร็วๆเนี่ยเขาขายกันอยู่ สามพัน สามพันห้า เออ ถ้า อยากใช้เงินได้เลย สองพัน มีคนรับซื้อแน่นอนครับ สวัสดี